สวัสดีครับผมปังนะครับครูฝึกที่ปรึกษาการขายนะครับบริษัทโตโยต้าภูมิใจคุณวาสีนะครับวันนี้นะครับเราจะพามารีวิวนะครับรถยนต์ที่ถือว่าเป็นกระแสยอดนิยมยอดฮิตในชั่วโมงนี้เลยก็ว่าได้นะครับของ Toyota Yaris Ativ มาชมกันครับว่าจะมีอะไรที่เด่นๆและน่าสนใจบ้างกับคันนี้เลยครับผมเชิญเลยครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับของตัวรถจะบอกว่ามีการออกแบบมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งถือว่าเรียกว่า all new เลยก็ว่าได้นะครับตั้งแต่ในเรื่องของตัวโครงสร้างนะครับโครงสร้างเป็นแบบ GOA นะครับเน้นในเรื่องของการช่วยดูดซับแรงกระแทกต่างๆของตัวรถในขณะเกิดอุบัติเหตุได้ดีมากๆเลยนะครับการออกแบบดีไซน์จากด้านหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ LED นะครับ Full LED เลยแบบเต็มระบบนะครับกระจังด้านหน้านะครับมีแถบบอกด้วยในเรื่องของตัวที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนั่นก็คือเป็นสีดำเงานะครับด้านหน้าด้านบนรวมถึงด้านล่างด้วยทั้งชุดเลยนะครับซึ่งเน้นในเรื่องของความสปอร์ตความสวยงามให้กับตัวรถ All New Ativ คันนี้อย่างมากเลยนะครับเครื่องยนต์ครับต้องบอกก่อนว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ Eco Car นะครับใช้เครื่องยนต์ 1,200 cc นะครับเป็นแบบ Dual VVTi-E นะครับใช้ในเรื่องของตัววาล์วเปิดปิด ID แบบมีมอเตอร์ไฟฟ้าในเรื่องของการควบคุม วาล์วเปิดปิดตัวนี้นะครับทำให้รีดกำลังแรงม้าต่างๆได้เนี่ย 94 แรงม้านะครับแรงบิดนะครับมีการปรับจูนเพิ่มขึ้นมานะครับถึง 110 นิวตันเมตรนะครับนั่นหมายถึงว่าอัตราการประหยัดน้ำมันยิ่งประหยัดมากขึ้นด้วยนะครับถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขับขี่ในเรื่องของตัวสมรรถนะของตัวเครื่องยนต์นะครับถือว่าทำได้ดีมากๆกว่าตัวเดิมนะครับด้านข้างนะครับเส้นสายของการออกแบบต่างๆ ต้องบอกว่าเน้นในเรื่องของตัวดีไซน์ที่มีความสวยงามมากนะครับแล้วเขาก็เน้นตามหลักอากาศพลศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายตั้งแต่ ไฟหน้ามานะครับมาด้านข้างของตัวรถเห็นไหมครับเวลาเราขับเนี่ยอาจจะเน้นในเรื่องของให้อากาศเนี่ยไหลเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับด้านข้างที่แก้มซ้ายขวายังมี emblem 60 ปีนะครับต้องบอกก่อนว่าลูกค้าที่ออกรถยนต์ Yaris Ativ ในปีนี้นะครับจะได้สัญลักษณ์ emblem ตัวนี้ให้ทุกคันเลยนะครับรถที่ผลิตในปีนี้นะครับมาถึงด้านล่างครับตัวล้อนะครับล้อเป็นขอบ 16 นะครับซึ่งเป็นตัวล้อแม็กลาย two-tone นะครับซึ่งเน้นในเรื่องของตัวความสปอร์ตของตัวรถที่สำคัญเลยมาทุกเกรดรุ่นนะครับตัวนี้เป็นตัว 1.2 Premium นะครับซึ่งเป็นตัวรองท็อปจะได้ดิสเบรกมาทั้งหมด 4 ล้อเลยนะครับระบบเบรกต่างๆมาครบเลยนะครับมาชมด้านท้ายกันครับผม ด้านท้ายต้องบอกว่ามีการออกแบบใหม่ที่สวยงามมากนะครับเน้นแบบ สไตล์เอาใจวัยรุ่นนะครับ สไตล์เอาใจเด็กยุคใหม่ๆ รวมถึงผู้ใหญ่ก็มองในเรื่องของตัว Yaris Ativ คันนี้ ถือว่าเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของ Toyota ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เริ่มจากด้านบนเลยเสาอากาศครับเป็นแบบ shark fin นะครับ เป็นแบบครีบฉลาม มาให้ตั้งแต่ตัว Smart ขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความพรีเมียมจะเริ่มตั้งแต่ตัวเริ่มต้นขึ้นมาเลยนะครับ ด้านหลังครับคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายสำหรับตัวพรีเมียมคันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ piano black รวมถึงตัว ชุดตกแต่งด้านข้างนะครับ รวมถึงด้านหลังด้วยก็จะเป็นสีดำเงานะครับ เพิ่มความสวยงามความสปอร์ตให้กับตัวรถพรีเมียมคันนี้นะครับ และยังไม่ลืมที่จะมีในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์มุมกันชนด้านท้ายด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ เราจะพามาดู ด้านในกันนะครับ เปิดออกมากดเปิดด้วยไฟฟ้าคลิกเดียวนะครับ แล้วก็เราจะเห็นห้องโดยสารที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็กว้างมากนะครับ รองรับในเรื่องของการใส่ของต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่สำคัญมี item บางอย่างครับ นี่นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เราสามารถพับ แยก ส่วนที่สำคัญสำคัญไว้ด้านในได้นะครับ นั่นก็คือหมายถึงว่าแยกในเรื่องของตัว ห้องเก็บสัมภาระได้ 2 ชั้นก็ว่าได้นะครับ ยังไม่หมดครับ ถ้าลูกค้ามาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างของเรานะครับ ยังมีในเรื่องของตัวห้องเก็บสัมภาระที่อยู่ด้านล่างที่แยกเป็นสัดส่วนนะครับ คุณผู้หญิงที่สามารถ อยากจะแยกรองเท้าต่างๆ หรือของใช้ส่วนตัวต่างๆนะครับ เอาไว้ในนี้ได้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยเรามีในเรื่องของตัวที่ปะยางฉุกเฉินให้นะครับ กรณีเกิดอุบัติเหตุปะยาง จำเป็นเฉพาะหน้าต่างๆ เราสามารถดึงมาใช้ได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็เร็วด้วยนะครับ มาถึงด้านข้างของตัวรถนะครับ เราจะเห็นว่า Yaris Ativ คันนี้ครับมีฐานล้อที่ค่อนข้างยาวขึ้นกว่าตัวรุ่นเดิมนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเน้นในเรื่องของตัวห้องโดยสารต่างๆนะครับ ให้มีขนาดที่กว้างแล้วก็ใหญ่ขึ้นมากกว่าคันเดิมนะครับ เข้าไปเนี่ยจะทำให้เลกรูมต่างๆนะครับ มีการขยายแล้วก็นั่งสบายมากยิ่งขึ้นด้วย ผมสูง 175 นะครับ เดี๋ยวจะลองเข้าไปนั่งให้ดูนะครับ เข้ามาด้านในสิ่งที่เห็นเลยนะครับ เราจะเห็นในเรื่องของตัวเบาะนะครับ เบาะรุ่นพรีเมียมกับตัว Smart นะครับ จะได้เป็นแบบเบาะสังเคราะห์นะครับ สลับกับตัว กำมะหยี่นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ก็สลับกันและเป็นภายในโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหลังรุ่นพรีเมียมครับ สิ่งที่พรีเมียมจริงๆ ก็จะมีในเรื่องของตัวแอร์ด้านหลัง รถยนต์โตโยต้าปกติเป็นรถไซส์เล็กแอร์เย็นอยู่แล้ว นี่มีให้แอร์ด้านหลังด้วยนะครับ เหมาะสำหรับผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลัง ความใส่ใจยังไม่หมดเท่านี้ครับ ด้านล่างยังมี USB ให้ถึง 2 ตำแหน่งนะครับ เพื่อที่ให้ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลังได้ชาร์จแบตต่างๆนะครับรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆดีมากยิ่งขึ้นด้วยเล็กๆน้อยๆ Toyota ก็ไม่ลืมนะครับเช่นที่วางแก้วนะครับสำหรับ ผู้โดยสารด้านหลังนะครับและที่สำคัญเลยมีทั้ง4ที่นั่งเลยที่มีที่วางแก้วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารที่ด้านหน้าคนขับกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปชมเลย แล้วเราก็เข้ามาด้านในของตัวรถยนต์ Toyota Yaris Ativ กันนะครับ สิ่งที่สัมผัสได้เลยนะครับคือการดีไซน์ของห้องโดยสารภายในครับมีการออกแบบมาที่ล้ำสมัย แล้วก็มีความสวยงามมากนะครับด้วยเรื่องของตัววัสดุตกแต่งต่างๆนะครับจะเป็น หนังนุ่มนะครับแล้วก็ตัดด้วยแถบของตัวสีบรอนซ์เงินนะครับทำให้รถเนี่ยดูหรูหรามากยิ่งขึ้นที่สำคัญเลยก็คือเน้นในเรื่องของที่วางแก้วนะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาซึ่งตัวรุ่นเดิมๆจะไม่มีตัวนี้ให้นะครับกระจกมองข้างครับเป็นแบบพับแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมีระบบพับกระจกอัตโนมัติให้ด้วยนะครับกระจกมองข้างยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีระบบที่ช่วยเรื่องของเตือนรถในมุมอับนั่นก็คือตัว BSM นะครับแล้วก็ RCTA เตือนรถขณะถอยนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์สำคัญที่เอามาใส่ให้ในรถตัว Yaris Ativ นะครับและมีประโยชน์มากๆในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยนะครับเข้ามาด้านในครับสิ่งที่เห็นเลยชัดเจน นี่เลยคือกระจกแต่งหน้าครับกระจกแต่งหน้าเนี่ยถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่มีเสียงพูดถึงมากที่สุดเลยนะครับซึ่ง Toyota ไม่เคยทำกระจกบานใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับประมาณ1ฟุตเลย1ไม้บรรทัดเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้หญิงต้องชอบแน่ๆนะครับในเรื่องของการแต่งหน้าการใช้สอยประโยชน์ตรงนี้นะครับผม ด้านบนครับยังมีกล้องสเตอริโอ2ตัวทำหน้าที่ในเรื่องของตัวควบคุมในเรื่องของตัวจับระบบความปลอดภัยต่างๆเช่น PCS ครับการเตือนก่อนการชนนะครับ LDA เตือนรถออกนอกเลนที่สำคัญมีการหน่วงพวงมาลัยกลับคืนเข้าเลนให้ด้วยนะครับมีระบบไฟสูงอัตโนมัติครับช่วยเพิ่มในเรื่องของตัววิสัยทัศน์ต่างๆในเรื่องของการขับขี่เวลากลางคืนได้ดีมากยิ่งขึ้น ACC ครับในเรื่องของตัว Adaptive Cruise Control นะครับสามารถปรับตั้งได้ที่พวงมาลัยตัวนี้เลยนะครับที่สำคัญเลยปรับตั้งได้จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับมีระยะห่างต่างๆบอก ได้3ระยะนะครับในเรื่องของการตั้งค่าตัวนี้นะครับและระบบความปลอดภัยที่รถ Ativ มีเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับนั่นก็คือการป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธีนะครับซึ่งตัวนี้มีประโยชน์มากสำหรับ ผู้สูงอายุที่อาจจะใช้รถนะครับไม่เคยชินกับเกียร์ออโต้ต่างๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นการเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ตัวนี้ก็มีประโยชน์สำหรับสายที่เล่นแบบโทรศัพท์ต่างๆในเรื่องของการจอดติดไฟแดงนะครับมีประโยชน์มากจะโชว์เตือนเราว่ารถคันหน้ามีการเคลื่อนที่ไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นแบบ9นิ้วนะครับ จะสามารถเล่น Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับ แล้วก็พวกสื่อต่างๆ เช่นพวก USB ต่างๆนะครับ ก็สามารถเล่นได้เกือบครบฟังก์ชันเลยนะครับ มาถึงชุด Air อันนี้ถือเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอย่าง แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ในรุ่นตัวรองท็อปตัวพรีเมียมคันนี้และพรีเมียม Luxury นะครับ มีการเสริมแล้วก็เพิ่มในเรื่องของตัวแผ่นกรอง PM 2.5 มาให้แบบอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มในเรื่องของการทำให้อากาศภายในห้องโดยสารเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้น เมื่อไหร่อากาศในห้องโดยสารมี PM 2.5 เยอะนะครับ เราสามารถ กดไปที่ปุ่ม PM 2.5 ตัวนี้นะครับ จะมีการไล่รีดในเรื่องของตัวแรงดันลมนะครับทำให้อากาศที่เสียในห้องโดยสารเนี่ยโดนดูดซับไปในตัวแผ่นกรอง PM ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆนะครับ ตัวเกียร์อย่างที่บอก Super CVTi นะครับ ขับสนุกเร้าใจแล้วก็สามารถมีเปลี่ยนเกียร์เล่นแบบตัว Sequential Shift นะครับถึง 7 สปีดนะครับทำให้ในเรื่องของตัวอัตราเร่งต่างๆนะครับ ช่วยเสริมในเรื่องของตัวการประหยัดน้ำมันต่างๆ ด้วยทำให้เกียร์ต่างๆเนี่ยมีความ smooth ทำงานควบคู่กับตัวเครื่องยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งประหยัดทั้งขับแรงขับเร็ว รวมถึงความคล่องตัวต่างๆทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถยนต์ Toyota All New Yaris Ativ คันนี้นะครับ ได้ชมกันแล้วตั้งแต่ภายนอกยันภายในนะครับ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าหลักๆ เด่นๆเลยในเรื่องของดีไซน์การออกแบบนะครับ เน้นในเรื่องของกลุ่มที่มีความสปอร์ตในเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นต่างๆนะครับ ได้ทุกอาชีพเลยก็ว่าได้นะครับ ระบบความปลอดภัยมาครบจัดเต็มเหมือนรถรุ่นพี่เลยนะครับ มาเต็มมากๆนะครับ เรื่องของตัวเครื่องยนต์ต่างๆ ในเรื่องของตัวแรงม้าก็มีการปรับอัปเกรดขึ้นนะครับ รวมถึงแรงบิดด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยยังไม่ทิ้งในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ ถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร สิ่งอำนวยความสะดวกด้านในนะครับ ก็ถือว่าให้มาครบให้มาเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่เองนะครับ ผู้โดยสารที่อยู่ด้านหน้า และก็ด้านท้าย จะมีฟีเจอร์ที่สำคัญต่างๆ ที่เราได้ชมกันมาแล้วนะครับ ที่ค่อนข้างครบแล้วก็เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยเลยก็ว่าได้นะครับ คันนี้นะครับต้องบอกทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น 1.2 Premium นะครับ สีเป็นสีใหม่นะครับ สีเป็นสี Urban Metallic นะครับ สีที่เป็นสีใหม่อีกสีหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ Spicy Scarlet นั่นก็คือสีส้มนะครับ รวมถึงสีขาวมุก ซึ่งทางเลือกของรุ่นพรีเมียมคันนี้ก็สามารถเลือกได้ แต่ 2 สี ส้มกับสีขาวมุกอาจจะต้องเพิ่มเงิน 7,000 บาทนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นทางเลือกแล้วก็เป็นสีทางเลือกให้กับลูกค้าได้นะครับ ลูกค้าที่กำลังสนใจอยู่สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมโตโยต้าคุณวาสีของเรานะครับ หรือโทรนัดหมายที่บริษัทได้ที่เบอร์โทร 044-811888 นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถดีๆแบบนี้นะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ เราจะมีอะไรให้ติดตามอีกทีหนึ่งรอชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ